มาค่ะทุกคนเจ๊ไฝของพวกเราพร้อม เปิดศึกวงการ costume แห่งปี เพราะเรื่องนี้พีคกว่าพีคชุดน้องออมยังพอทน แต่ชุดเอียหลิงนี่พอเลย วงการสะเทือน X แตก TikTok แทบลุกเป็นไฟ เพราะอะไรก็เพราะชุดหลิงออมไงคะลูก ปกติชุดถ่ายปฏิทินช่อง3นะคะ ควรจะสวยหรูดูแพงสะกดใจ แต่ปีนี้ขอกราบทีมสไตลิสต์ก่อนเลยค่ะ เพราะแม่คุณเอ๋ยแสงแดดยังต้องหลบ เพราะสีชุดของหลิงออมมันแสบตา จนเจ๊ต้องคว้าแว่นกันแดดมาใส่ตอนเลื่อนฟีดดูรูป โอ้ยคือเจ๊ไม่รู้ว่าแนวคิดคืออะไรนะคะ แต่ถ้าคอนเซปต์คือผู้บ่าวกาฬสินธุ์พาผู้สาวไปฟังหมอลำกลางทุ่งนา บอกเลยว่าสำเร็จเกินเป้า หลิงออมเวอร์ชั่นไทยบ้าน พร้อมขึ้นเวทีหมอลำแล้วค่ะลูก ตอนเห็นภาพแรกเจ๊ถึงกับร้องกรี๊ดอันนี้ไม่รู้จะขำหรือจะสงสารดี คือทั้งสองคนหล่อสวยไม่ไหวอยู่แล้วจริงไหม แต่ทีมชุดเนี่ยเหมือนอยากให้พังมากกว่าปัง หลิงหลิงของเจ๊สายแฟร์ระดับตำนาน ผู้เคยแบกแฟชั่นจนปังทั่วโลก วันนี้ต้องมาเจอกับชุดที่เหมือนเอาผ้าปูโต๊ะมาพันตัว ส่วนออมลูกสาวเจ๊ก็ยังยิ้มสู้ แบกชุดพี่เขาไว้อีก คือเจ๊อยากถามเบาๆว่าใครแกล้งหลิงออมคะลูก คนทั้งด้อมพูดเป็นเสียงเดียวกันช่อง3 test ระบบม่วงเหรือคะ เจ๊ขำไม่ไหวจริงๆ บางคนบอกว่าชุดนี้ถ้าไม่ใช่หลิงออมใส่จะดูไม่ได้เลยนะ คือพูดกันตรงๆเลยจ้า ความจริงทั้งนั้น เพราะถ้าเป็นคนอื่นนะ อาจจะกลายเป็นงานวัดวันอาทิตย์ทันที แต่เพราะสองคนนี้หลิงหลิง ออมกรณพัฒน์เขามีพลังพิเศษ ต่อให้ใส่ผ้าขาวม้าก็ยังรอดอะลูก แต่เจ๊ยังไม่หายงงทำไมช่องต้องเลือกชุดนี้ให้ลูกเจ๊ด้วย แฟนคลับร้องไห้ บวกหัวเราะพร้อมกัน ด้อมม่วงทั้งด้อม ถึงกับจุดธูปเรียกสไตลิสต์มาค่ะ มานั่งคุยกันก่อนลูก คือทุกคนทั้งขำทั้งรักทั้งสงสาร บางคนเม้นว่าเฮียหลิงใส่ชุดนี้เหมือนพาออมไปแข่งรำวงย้อนยุค บางคนบอกอยากให้เรื่องหน้าช่อง3จัดแนวไทยบ้านไปเลยค่ะ จะได้จบ แต่สุดท้ายของที่สุดคือเจ๊เจอคอมเมนต์หนึ่งแล้วแทบสำลักกาแฟ ชุดนี้คือคอนเซปต์ไปให้สุดแล้วหยุดที่ตำนาน โอ้ยใช่เลยลูก มันหยุดที่ตำนานจริงๆ เพราะเจ๊จะจำไปจนตาย และแน่นอนเมื่อเรื่องนี้ขึ้น X แล้ว ไม่ต้องบอกก็รู้ค่ะ แตกแตกกระจายเต็มไทม์ไลน์รวมพลังสงสารและฮาไปพร้อมกัน สรุปดราม่านี้ไม่ใช่หลิงออมพังนะคะลูก แต่ชุดมันพัง หลิงออมยังคือคู่เดบิวต์แห่งตำนานอยู่เหมือนเดิม แต่ทีม costume ช่อง3ต้องเรียกมาอบรมด่วนค่ะ เพราะเจ๊ขอพูดแทนทุกด้อมว่า อย่าแกล้งลูกฉันอีก ต่อให้ใส่ผ้าขาวม้า หลิงออมก็ยังดูแพง แต่ถ้าชุดมันพังอีก เจ๊จะถือไมค์ไปช่องเองเลยค่ะ